สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกันกับยายเล็กอีกค่ะ ยายเล็กกะ อั่น ขายของกะ กะเงียบอยู่ค่ะ เงียบ อืม โควิดเราก็ระบาดเนาะค่ะ เอ่อ ทุกประเทศแหละค่ะ บ่แม่นแต่ประเทศเราเนาะ เราก็สู้สู้ค่ะ ขอให้มีกำลังใจ ขอให้ซุคนจงมีกำลังใจสู้โควิดค่ะ ซุคนก็เก็บตัวบ่ค่อยออกไปไสกันเนาะค่ะ อาหารการกินเราก็เฮ็ดกันกินอยู่ในบ้าน ก็ ก็บ่ค่อยได้มีลูกค้าปานใดดอกอยู่ขอให้มีความสุขค่ะ
โตร้านก็
ในการเฮ็ดในการกินซุคนเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแนวกินกินแนวเฮ็ดกับยายเล็กค่ะ มาให้กำลังใจซุคนจ้า เอ่อ ปีใหม่แล้วเนาะ สองห้าหกสี่ค่ะ ขอให้กำลังใจซุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ